สวัสดีครับวันนี้วาดเส้นกับครูอวยชัยก็จากที่คุณโอ่งนะครับได้เข้ามาในไลน์ส่วนตัวแล้วก็ถามผมในเรื่องของการเขียนปลามังกรตัวนี้นะครับ ผมก็ เลยมาตอบกันในคลิป วาดเส้นกับครูอวยชัยเสียดีกว่านะครับจะได้เป็นการแบ่งปันสำหรับคนอื่นด้วยนะครับก็ จัดให้ซะเลยนะครับคลิปการเขียนรูปปลาผมก็เริ่มด้วยรูปสี่เหลี่ยมยาวๆนะครับที่จริงก็มีวิธีการร่างได้หลายรูปแบบอยู่อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ เมื่อสี่เหลี่ยมเสร็จแล้วเราก็ค่อยๆร่างให้เป็นรูปทรงของปลา นะครับก็ค่อยๆสังเกตรายละเอียดของครีบแล้วก็ดูตำแหน่งนะครับดูตำแหน่ง ค่อยๆปรับตรงไหนที่มันไม่ได้อันไหนที่ไม่ใช่เราก็ ลบออกซะ ทีนี้การเขียนปลา ดูนะครับว่าปลาเนี่ยมันไม่ได้แบนๆนะครับไม่ใช่แบนๆเรียบๆมันจะมีความนูนความโค้งอยู่เพราะฉะนั้นเราก็จับเส้นของความโค้งให้ได้ก่อน ในส่วนของตัวปลานะครับ ทีนี้เมื่อจับเส้นความโค้งของปลาเราก็ค่อยๆลงน้ำหนักให้มันโค้งไปจะได้มีมิตินะครับปลาจะได้มีมิติจะได้ไม่แบนจะรู้สึกว่ามันจะนูนๆอยู่ตรงกลาง ทีนี้เราก็ต้องดูแสงเงาด้วยนะครับอย่างปลาตัวนี้แสงเงาก็จะตก สว่างตรงที่เลยหัวมานิดหนึ่งนะครับตรงท้ายๆตรงหาง ก็จะเริ่มมืดๆแต่ว่าต้องจับความรู้สึกให้มีความโค้งแล้วก็ในเรื่องของรายละเอียดก็สำคัญนะครับปลาเพราะว่าถ้าหากว่าเราไม่เก็บรายละเอียดเลยเนี่ย เสน่ห์มันก็จะหายไปอย่างเช่นช่วงหัวมีเงานิดๆหน่อยๆเราก็ต้องคอยสังเกตให้เยอะนะครับ นี่ทิศทางของน้ำหนักของครีบนะครับเราก็ต้องสังเกตว่ามันจะ ไปในทิศทางไหน รายละเอียดนะครับอย่างเช่นช่วงตา จะมีแววนิดหนึ่งอันนี้ก็เป็นตัวช่วยนะครับเพราะว่าในภาพที่เราใช้มาเป็นแบบมันมองไม่เห็นเพราะฉะนั้นเราก็เว้นเสียเองนะครับให้เห็นมีแววตาปลาจะได้รู้สึกว่ามีชีวิตชีวาขึ้นมานะครับทีนี้น้ำหนักรายละเอียดเองนะครับตัวตรงนี้เล็กๆน้อยๆปลานี่มันจะมีความวาวอยู่ตรงหัว ตรงวาวๆเนี่ยมันก็จะขาวจั๊วะนะครับเราไม่ต้องลงน้ำหนักเว้นไว้เลย นี่เห็นไหมครับว่าจะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ เราก็ต้องค่อยๆลงค่อยๆดู ตรงนี้ก็จะเป็นเสน่ห์ส่วนหนึ่งนะครับปลา นี่น้ำหนักเห็นไหมครับว่าตรงริมๆเนี่ยมันจะมืดๆแล้วก็โค้งออกไปจะทำให้รู้สึกว่าตัวปลานั้นนูนขึ้นมา สำหรับรายละเอียดของน้ำหนักก็ต้องหัดสังเกตให้มากนะครับเรายิ่งเห็นมากเท่าไหร่เราก็จะเห็นรายละเอียดได้เยอะ ทีนี้การเขียนเกล็ดปลานะครับเราก็จับ ร่างคร่าวๆไว้ก่อนในแถวในแนวของเกล็ดปลาแล้วก็มาสังเกตว่าเกล็ดปลาก็จะซ้อนกันอย่างไรนะครับ เราค่อยๆร่างลงไป แล้วก็ค่อยมาเก็บน้ำหนักทีหลังแล้วก็ปรับนะครับค่อยๆมาปรับ น้ำหนักเห็นไหมครับว่าตรงริมเนี่ยจะค่อนข้างจะเข้ม ตรงไหนที่มันเส้นไม่ค่อยสวยเราก็ใช้อย่างลบลบออกซะนะครับ อย่างที่บอกตั้งแต่ตอนต้นนะครับ ถ้าหากว่าเราเห็นรายละเอียดได้มาก ก็เท่ากับการเพิ่มเสน่ห์ของการเขียนภาพนะครับ อย่างรายละเอียดของเกล็ดปลานี่ก็สำคัญอยู่นะครับ หากนิดเดียว ไม่มีความโค้งนิดหนึ่งมันก็ ทำให้เสน่ห์หรือความสวยก็หายไปนะครับ ทีนี้เห็นไหมครับดินสอเนี่ยเราก็ต้องปรับอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันอย่างเช่นถ้าช่วงที่เราจะเก็บรายละเอียดเราก็ต้องเหลาดินสอให้ปลายแหลมๆสักนิดหนึ่ง นี่เริ่มหลังๆแล้วนะครับเริ่มหลังๆใกล้จะเสร็จแล้วเราก็ ค่อยๆเก็บรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง น้ำหนักของเกล็ดปลาจริงๆแล้วก็จะไม่เท่ากันนะครับบางช่วงนี้ก็จะมืดในส่วนที่มืด ก็จะเข้มกว่าตรงอื่น ตรงในครีบ ความรู้สึกทิศทางของเส้นที่ออกไปก็ต้องอสังเกตนะครับ เอาละครับตอนนี้ก็ช่วงท้ายจริงๆนะครับเราค่อยๆดูค่อยๆสังเกต ค่อยๆปรับไป โอเคครับตอนนี้ การเขียนปลามังกรของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ